คุณเคยฟังเรื่องทิ้งกับทิ้งไหมครับ
อ่ะคนอ่ะไหนๆเขาอยากเล่าคนเล่าหน่อยอ่ะ
<laughs> อ่ะจริงๆเขามีเขาก็มีสามีภรรยาอยู่คู่หนึ่งครับ
ครับ
เขาชื่อทิ้งกับทิ้งนะครับ
ครับ
มาวันหนึ่งนะครับ ทิ้งถามทิ้งว่า ทิ้งจะทิ้งทิ้งไหมทิ้งเลยบอกทิ้งว่าทิ้งไม่ทิ้งทิ้งหลอกนะครับ
ครับ
<laughs> ว่าต้องทิ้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 ง
อ่ะเราพักเลิกพัก
ทิ้งก็ยิงทิ้งทิ้ง
ครับผม
โอเคอะ
คุณเล่าคุณก็อยากหัวเราะเองดิ ผมก็อุตส่าห์รอฟังเลยนะเว้ย อ่ะแล้วแต่ตอนนี้ครับที่ไม่ต้องรอคือโค้ดล่างซ้ายครับผม
โอเค โอเค ล่างซ้าย
โค้ดนี้ไม่ต้องเอาทิ้งนะ
อ่ะโอเค
โค้ดนี้เติมได้ครับพี่
ตอนนี้
PUBG Mobile ดอท คอม สแลช รีดีม ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวไปเล่าให้ใครฟังอีกนะ เดี๋ยวผมขอแล้วกันคุณลาเต้
โอเคฮะตอนนี้
กะดะกะเด่นคนเดียวเลยเจ๊มุกทิ้งกันไปผู้สับฝึกเหรอ
เนี่ย เดี๋ยวทิ้งฮะ โอ้โหเมื่อเมื่อคืนได้ฝึกมาแล้วเมื่อคืนเลยนะมุกเดียวใช่ฮะฝึกปุ๊บขำปั๊บเลย
เสือก เสือกขำซะเองเหรอ เอ้า
โอ้ยเทได้
โอ้โหทางโทนี่เคฟรีเทคให้เกือบเหมือนกันครับเอลไฟ
แต่ เอลไฟเลือดโลมากครับค่อนข้างที่จะซากเลยตรงนี้จะชุบได้หรือเปล่า
แม่โมเดลทิ้งมันอยู่ฮะ
ตอนนี้หน้าอะไรอ่ะ
อะไร เกินไม่ได้คุณเนี่ยคุณจดมาคุณจดไม่หมดไง เดี๋ยว
ตอนนี้นะตอนนี้หน้าฝนนะครับแล้วทุเรียนนี่คือหน้าไหนครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ผิดตับผิดตับคุณอาเต้
โอเค
สมมติคุณเจอใครนอนใต้ต้นไม้เนี่ยผมโอ้นี่ครับนอนอยู่ใต้ต้นทุเรียน
ครับ
ผมก็ต่อให้ทุเรียนขึ้นหน้าไหนครับคุณก็ตอบหน้าบ้านจบ
โอเค
คุณฝึกกับผิดนะแล้วอะไรแค่ในกระทะตีนห้าครับ แหมนี่บอกกับฝึกคนเราฝึกกันได้ลาเต้เอาจริงไม่ต้องอย่าเพิ่งไปหมดอย่าเพิ่งไปท้อนะ
โอเคครับ
แล้วดู
สนุกครับเอาวิตอเลสครับไปน็อกเอส
แล้วดูมุม
กด
ข้างโรนี่เคคมกว่าเยอะครับ นี่ขนาดยิงก่อนนะเมื่อกี้
เดี๋ยวก่อนได้ปูดเนี่ย
โอ้ยเฉียบ
วันนี้
ไปทางตลกเล่นคำซะแล้ว
ฮะ มาฮะเห็นไหมไฟ
ตอนแรกคุณมาทางปกติคือดีมากเลยนะพอเขาเริ่มอยากตลกเนี่ยเขาเริ่มแบบไอ้นี่ละเริ่มเขวละ นะฮะ
อืม
แล้ววงครับเจาะเข้าที่วอเตอร์ครับ
เอ๊ะ คล้ายๆเกมที่แล้วเลยเนี่ย โอ้
เกมที่เราไม่ดูครับเกมที่เราผมหลับ
ครับ
โอ้ยแล้วรถมาบาดพอดีครับบุรีรัมย์เดสเพเยอร์แล้วเข้าไปครึ่งหลอดครับเกสโล ขออนุญาตนอนยิง
คืนตรงตัว
ต้องลงครับลงรถนะฮะอยู่ไม่ได้ครับ
มา โล เฮ้ยแค่แค่ยิงอะไรเอ่ย
เฮ้ย แม่เราดูเอ้ามาแครี่โดนคอนเซ็ปต์ เค โอ จี ล็อกไป
อะไรไปโผล่โอ้ยจุดนี้
แล้ว ลากตามหาอีกหนึ่งครับเรียบร้อยครับผม
ลาก ตามเรียบเลยโอ้โห เจอราด อันนี้นักติ้งนะ
พังครับ
แกเป็นนักติ้งนะเจอราดเนี่ย
นักเก็ต ใช่ครับ
อะไรอะ อะไร โอเคมาต่อครับคุณผู้ชมหมีภูอยู่ซ้ายมือตัวนี้เกสโลครับพยายามยิงใส่ได้เทปเยอร์วัน
เอ้า
เฮ้ย เหมือนจะลงรถเลยครับหรือยังไงตรงนี้เกสโลครับคุณผู้ชมสี่เจ็ดเกมมิ่งครับเข้ามาหมีภูอยู่ชิด เอ็ม สิบหกกำระเบิดหมีภูไปจากเกเดตน็อกเวลบอลแล้วทำดับเบิลน็อกครับคุณผู้ชมจุดนี้
เอ้า
เอ็ม สิบหก
กลายเป็นหนึ่งหนึ่งซะอย่างนั้นครับแบบงงๆแล้ว
เฮ้ย คือขับรถมานะแล้วทิ้งเนตไว้ไพโรบอลไปโดนน็อกดับพอไซเกงโซ่ครับไปน็อก
ป่า
เค เอ็น เอฟ หมีภูกำระเบิดปามาอีกลูกนี้ เอ็ม สิบหก ถอยมารีไว้ด้วยบอซ่า หมีภูระเบิด ไปรัวไหลตายระยัดมาตัวนี้ไม่ได้แอกหายนะครับคุณผู้ชมวันที่หกไปแล้วมีปูโอ้โห
เรียบร้อยครับ ปูเดินครับแล้วเดิน
ระเบิด มาอีกรอบหนึ่งลูกนี้
หลังบ้านครับไอ้ภู
ง้างป่าสายไปทางด้าน
ช้าไปนิดเดียวครับเขาถอยไปก่อน
แม่คอนเซปต์กับเวลมอดครับ
แล้ว เห็นครับเห็นแล้วครับ
คนละลูกมีประตูไฟตรงนี้หมีภู
แล้ว เก็บให้พกปืนเลยนะครับไม่ระเบิดปลา
มาเหมือนกันคอนเซปต์อายัดคืนไปทางด้านหมีภูเขาผู้ชมกระโดดลงมาทางด้านล่างถือปืนมาคอนเซปต์ขอข้ามต่างมาทางด้านหมีภูรีเฟกกลับไปตรงนี้ยังไม่ได้ยิงฟรีไฟไปหลังแจมหมีภู
อือหือ เอาจัดครับอีภู
กระสุนหมด
สม
ชักแม็ก
เราดูครับดาวรุ่งแห่งรามอินทรา
เสย
ดาวรุ่งแห่งรามอินทราครับขออนุญาตกลับเซฟเลยแล้วกัน
โอ้ ย แม่
โอ้โห
จบสิบห้าเลยครับว่าได้ซัปเปอร์อีสปอร์ตนะเมื่อกี้นี้
อยากควักลูกตามาล้างฮะ
คือทำดีสุดแล้วนะฮะ
จริงครับผม
วัคซีนโคโรนาอยู่ด้านหน้าแล้ววงอัปเดตไปไหนเก่งโซ่ครับไป headshot หนึ่งได้ด้วย เอ ดับเบิลยู เอ็ม มาย เอ็ม พี ขับรถเข้ามาชิดเลยครับเหมือนอยากจะจิ้มกับทางด้านวัคซีนโคโรนาแล้ววงอัปเดตลงทางด้านล่างครับผู้ชมฮะ แทบจะชิดขอบเลยนะครับคุณผู้ชมเทสเตอร์รอรับบนเขาเป็นไฮกาวมาเอ็มพีมาคลิมจุดนี้น่ากลัวมากครับคุณผู้ชมฮะ
ครับผมมาดู
ด้านในสกายไฮกำลังดูไว้เพื่อนอยู่ไอเอ็มพีจะเข้าไปเล่นในตัวบ้านนะครับแล้วเดินสามมาตรงนี้ไมเอ็มพีรอรับสกายไฮกับระเบิดอยู่แล้วด้านหนึ่งปั๊มเลือด จึ๊บ ปั๊มได้เทพยวันครับผู้ชม damage ไปนิดหน่อยไมเอ็มพี ออกมาด้านนี้กำระเบิดเหมือนกัน ปาจะพาไปแล้วเก่งโซ่ครับโดนเทเตอร์ครับอยู่บนเขาฮะแล้วจุดนี้ปีนข้ามมาต่อมาจากด้านแบนพีมาเทเตอร์คอนเฟิร์มคิวเกมโซ่จะเกมแล้วจุดนี้แบนพีวิ่งขึ้นบนชั้นสองหมุนขวายิงยาวมายิงหลังฟรีใส่สกายไฮไม่พอครับกับด้านแบนพีเอาไงต่อออกซ้ายมาเขากำระเบิดตามขึ้นไปสิครับตรงนี้เอาไม่ตามปะและทีแค่เดชไว้เด่นแบนพีและตามยัดสองคนเขายังกำระเบิดอยู่ถอยลงมาด้านล่างจากด้านแบนพีแล้วไปซ้ำทั้งสองหนึ่งออกเกมไป
เอ้ยมัน เออมาพี มาบวชเอ้า มาเต็มที่ โอ้โหมาเต็มพีครับวิ่งไล่ยิงทุกอย่างที่ไม่ใช่คนผู้ชมฮะ
โอ้โห
ฮันโอ้โห มาเต็มพีเหลือจะเชื่อเมื่อกี้
อะไรนะมาบุรีรัมย์
เราดูเนตยัดดีครับเดชบุญคนละห้อง
เนี่ย มันโถครับไม่ได้ตัวเขาได้ เอซี
โอ้โหแล้วดู
ทู นะครับแล้วก็ลงไปจุดนี้สกายไฮ
มาเดมดูครับมีเน็ตข้างบ้านมาทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับกับ วัคซีนเขาหน้าปลาไฟเบรกไว้ก่อนผู้ชมครับไม่ให้บุกแล้ว
เฮ้ยเน็ต
โอ้ยออกข้างบ้านพอดีผู้ชมฮะ แล้วปอนใส่ได้มันถือว่าเก็บมันจังหวะโดดแล้วปลาเนี่ยเข้าสโมกไปไปเก็บโอ้โห
อ่า เฮ้ย ฮึบวิ่งซ้าย โอ้เป็นซีสกายครับมันน็อกแรกของกายไฮและเทเตอร์มา โอ้วง วงวงเจ็บนะเนี่ย วงเจ็บนะเนี่ย เฮ้ยพี่เจวัน ผมซ้ำก่อนเลย แต่ด้านโบเจเตอร์โอ้โหเล่นไม่ได้จริงๆครับคุณผู้ชมครับบาซิโลนาตรงนี้จบที่สองนะฮะ แล้วเทพเยวันครับโดนเพโซนะฮะจุดนี้ทางด้านบุรีรัมย์เล่นช้าไปหน่อยครับ อ่าเหลือสองครับเข้าวง
โหเจ็บหนักจริงครับบุรีรัมย์
อะไรครับด้านหน้า
อ้าวแล้วเทโต้ครับ ค้ำหน้าอยู่แล้วดูเอดีครับได้ทางฝั่งตัวซีโตจออกซิเจนไป
เจฟเยอร์วันครับโดนเพโซนไปเอ็กเอ็กเอครับไปเก็บซีโตตายเรียบร้อยเทสโต้ครับ
แล้วเนตอีกลูกหนึ่งครับปาตามเนินมานี้ ไม่ได้ลุ้นกันแล้วโดครับหมุนออกข้างเอ้า
เฮ้ย
มีตัวเคาะมุมนะพีซีเขตต้องนอนก่อนฮะ
เนี่ยมุมด้านขวา
แม่พีซีเขตที่ไม่รู้จักรู้จักแต่พีเสดิร์ด เออชอบ
ผมก็จะพูดแต่ผมไม่กล้าเล่น
เอา
ไหนๆครับ สีเกตครับคุณผู้ชมโดบาโกลิกครับอ่าขอไปครับ อ่าถูกแล้วฮะบาโกลิกครับ
อะไรของเองวะ
ไอ้เกตน้องสีเกตครับและระหว่างที่เต็มก่อนก็ไปเก็บพลังสลัดจากซีซีเกมมิ่งตายไปแล้ววินตอเลสพยายามเล่นกับเราเกตนี่ครับสนับยิงไปครับคุณผู้ชมจากวินตอเลสพยายามยิงใส่กับอาวานะครับคุณผู้ชมเอ็กเอ็กเอ็กอยู่ด้านหลังด้วย อืม วงเฟสสี่ครับอัปเดตเข้าสู่เฟสที่ห้า เฮ้ยโอ้โหหนีบนซ้ายครับแล้วเอลจีไม่ติดวงด้วยชุด เอฟ ครับโดนน็อกดาวน์ลงไปครับคุณผู้ชม
ทวินทอเลก็จังหวะตรงนี้อยู่แล้วดูทางฝั่งตัวเจ้าเจมส์ก๊อตครับไปทางฝั่งเกสโซซีเจ็ดได้มุมไกลมา TonyK ครับไปทางฝั่งตัวคาว่าได้ถึงแล้วออกซิเจนแล้วโดนเน็ตหาอีกสอง
โอ้ย
แล้วลูกโอ้โหก็บอกว่าวูบเดียวจังครับหมดเลยฮะ
แม่
ตัดมาไหนไหนสเปรย์ด้านข้างมาบอลไซหายเลยครับ
ลากต่อ เฮ้ยลากสวย
มาดูแล้วดูเตอร์บอยกับไหนไหนแล้ว
ยิงต่อ เอ้า
โอ้ยิงคนละนัดตายคนละทีมชมครับ
อ๋อไป
มีแจสเปอร์ยิงแจมมา
โอ้โหเนี่ยเทสโอครับวิ่งเข้ามา จัสเฟิร์นเหมือนค่อนข้างที่จะไกลอยู่ไกลเพื่อนอยู่เหมือนกันนะครับ นี้ เทสโต
โตวนครับวนยังไม่กล้าลงไปครับแล้วเลอบอยคานอย่างนี้ โตลงไปแล้วครับผมรออะไรอยู่
งาน มา
เอ้าเอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ใจดีครับผมปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
แล้วทางด้านเอฟซูลีนี่ ซัตเตอร์จัสเปอร์ขับรถเข้ามาในวงแล้วนะครับจากสองพื้นที่ก่อน แล้วอยู่คนเดียวด้วยนะฮะคุณผู้ชมว่าเอิร์ธโอเพโซนครับกืนหายเรียบร้อยแล้วซ้ายมือตีเจ็ดเกมมิ่งเข้ามาทางด้านจัสเปอร์ดอสเปย์ไปแล้วไม่พลาดน็อกเกสโลได้หนึ่ง
แล้วขับเลยครับแม่ต้องยิงแล้วเกโซบอกเอ้าทำไมเป็นดิฉันครับเนี่ย
คืนโปก หันมาเก็บงานก่อน แล้วจุดนี้โอ้โหเกนเอสไปซิลคิวมาครับคุณผู้ชมละลากตามตัวน้องหมูตกรถแล้วจิ้มหน่อยได้ไหมตรงนี้เกนเอส
นี่ไงหุ้ยเอ็นเอสามที
รีโหลด กระเพงซ้ายก็ไปเอ้า จะไปซ้ำตัวไก่ฮะ
โอ้โหติดโฟกัสซ้ำตัวไกลยมครับมันเป็นออจังหวะออโต้ยมฮะ โอ้โห อาจารย์เปอร์จะยิงรถครับผม โอ้รถพังยากพังเย็นเหลือเกินเนาะ แม่เราตัดมาทันทีครับน็อกบูรามี่ได้แล้วขึ้นเนินสูงมาทางฝั่งตัวแมนเอ็มพีวนมาขวามือตัวไกลไปทางฝั่งตุยไฟเขาเข้ามาทิ่มเหมือนกันผู้ชมกันแล้วบอลซ่าครับเก็บมาไฟไม่ได้
คุโรมี่ครับโดนทางซีสกายนะครับต่อเกมไปจุดนี้ทางด้านบุรีรัมย์ครับทูไซสคอร์อยู่ด้านหน้าของทางด้านโคลิกไปได้ตัวได้ที่หกนะครับต้องตามลงไปจุดนี้ทางด้านซีสกายไปตักได้เอ็กเอ็กเอ็กบอซ่าใช้กระเด็นน็อกไลแค่นและจุดนี้โอ้ทางด้านของซีสกายครับโดนกระเด็นจากเมนเดสครับน็อกลงไป นี่ด้านหน้าครับโจเมนเดสลิงถอยมาหาไมเดมพียิงรอเมนเดสจะสวนสวนไม่ได้แต่ไมเดมพีเองโดนเทรดกลับอีกครับคุณผู้ชม
พังอ้าวแล้วจังหวะจะขึ้นมาชุบครับมิสเตอร์ต้าไปหวานทันทีครับโอ้โหต้องบอกว่าซื้อสกอร์ที่รอจังหวะอยู่แล้วเหมือนกัน
โอ้โห แม่แจมจริง
แล้ววนข้ามมาฮะนี่ฮะเฟสแคน
ยิ่งเกมท้ายยิ่งดีนะ
แล้วเนตมาวิทาเลสวนกลับมานี่ เฟสแคนมีสิทธิ์ลุ้นชิงแชมป์เหมือนกันนะดูครับต้องไหลเข้ามาลึกกว่าเดิมหน่อยครับเซตบริเคตปิดซ้ายเล่นขวาครับเฟสแคน
ฮอลิเดย์ครับไปน็อกเอมาไฟได้นะครับคุณผู้ชมจุดนี้ก็เฟสแกนเข้ามาแล้วทาง พี ซี เกตลากวงอัปเดตครับอยู่กับคณะเซเวียครับ
แล้วจั่วข้ามตรงนี้ครับพีซีเคกดไม่ลงกับซูเซสควอต
เซเวียบ้านดี
แล้วจั่วซ้ำนาตินบอยได้ไปหนึ่ง
ด้านหลังมีชัวร์อยู่เจ้ากัด
แม่แล้วดูเอสิบหกครับออกเกมเรียบร้อยไปคิวนาตินบอยไปครับเซเวีย แม่พีซีเคครับไปน็อกซาเวียมากอริกได้เหมือนกันครับ
จินบอย อาจจะชี้ดิ้งไปเจ้าการ์ดโดนตัดเรียบร้อยชัวร์จบที่เจ็ดนะครับคุณผู้ชม ซูซานสคอร์ต
เดินตามมาฮอลิเดย์ครับ
เฮ้
ดิโฟเอฟเจอเฟสแค่แล้วจั่วข้ามสโมกฮะโดนไปหนึ่งนัดผู้ชมฮะ
เฮ้ อุ้ย
เราไปยิงสกิดอย่างนี้เนตข้ามมาครึ่งหลอดครับทิปเอฟ
เนต
โอ้แต่ยายเจ็ดชิ้นแล้วนี่ไงครับนาทินบอยยิงลูกสโมกใส่
เอ้า โอ้โห เซเวียครับคุณผู้ชมจัดให้ครับตรงนี้
เราต้องขึ้นรถเข้าหรือเปล่าทางฝั่งตัวซูไซสคอร์ครับออกซ้ายมาครับฮอลิเดย์ ขึ้นขอบมุมไกลครับแล้วกดใส่วิทอเรสครับ
ฮะ
วิทอเรสกับโทนี่เคยังกดใส่เขาตรงนี้อยู่
ยิงมาเฮ้ย เอฟครับคุณผู้ชมโดเบโซนะครับตายไปเรียบร้อยตรงนี้เหลืออยู่หกทีมสิบเอ็ดชีวิตนะครับวนเฟสที่หกเข้าสู่เฟสที่เจ็ดครับ โทนี่เค เข้ามาขอบขอบวงให้ได้มากที่สุดเจ้าเจมส์กอตโดนตัดจากเทสโซตายไปพิไซเอ็กคอเฟรมจบที่หก มาแล้วโทนี่เคครับคุณผู้ชมโหเฟสแคนมีแปดคิวสกอร์คิวไม่น้อยเลยนะฮะ ฝั่งหลังเวลมอสครับ เค แอล จี โอ้โห เนี่ย ดูว่าโดนสแปมแบบรัวๆเลยครับเพื่อนสกอร์ขับไปตอนเลฟไปได้ตัวครับเวลมอสตายไปคิงออฟเกมเมอร์ขับจบที่ห้าเพื่อนสกอร์เข้ามาชิดโทนี่เคกำระเบิดลูกนี้
เอาโล แล้วป่าลงแหล่งน็อกมาเรียบร้อยน็อกไปหนึ่งครับพีซีเขตครับแล้วดูลูกที่สองสยองขวัญปลาเหมือนตาเห็นฮอลิเดย์
ฮึบ อือหื อ เฮ้ยฮอลิเดย์ ฮึบ
โอ้โหล้นไปหน่อย
เฮ้ย อีกลูกหนึ่ง
แล้ววิกฤตแล้วโทนี่เคพยายามแล้ว
จุดเดิม
ล้นแล้วเช็ดบางขึ้นมุมสูงมาแล้วนี่ครับโทนี่เค
โอ้ย โอ้ นี่ฮะซ้าย
ซ้ายมาโทนี่เค
กด
จังหวะสวนโทนี่เค
ขึ้นโอ้เรียบร้อย
triple kill ครับ
แม่ เก็บชุดคิวไปครับจากด้านโทนี่เคฮะ
แม่โทนี่แคลน เกินปุยมุ้ย ตัดมาแจสเปอร์ครับแม่ช้อปปิ้งใหญ่ครับผม
ใจเย็นด้วยนะ
แม่ Midnight Sale เก็บ
ใจเย็นด้วยนะ
มาผมเก็บไม่พักครับ
นี่ครับคุณโจเทสโซกับเซเวียครับว่าค่อนข้างดีเราดูวงอัปเดตนะครับคุณผู้ชมฮะ ยิ่งเกมเหลือน้อยยิ่งมันจริงๆนะฮะตอนนี้ โอ้ยเกมหน้านี่เกมสุดท้ายแล้วด้วยนะครับคุณผู้ชม อ่าครับ FaZe Clan จะคว้าสองไก่ติดเลยไหม
ต้องดูครับเอาจริงตอนนี้ potential ที่ได้เปรียบสุดผมว่าน่าจะเป็น ซีเวียนะ
อ้าววงมาเฮ้ยเซเวีย
แล้ววงทาบสองทีนี้ เอ็ม เอส ซี ต้องเข้าครับ
เซเวียวงพื้นที่เขาค่อนข้างเป็น high ground นะฮะ
ต้องครับ
โอ้โห
เหมือนโปรลีกเนี่ยมีเคยเหมือนบ้านมีเกมหนึ่งวงจบประมาณนี้มั้งฮะ
ครับ
เป็นทางฝั่งตัว เอ็ม เอส ซี อยู่ด้านนอกนะฮะแล้วก็ในบ้านเป็น
อืม
สี่เจ็ด นะครับผม
ครับ
อ่า
แต่ต้อง
สี่เจ็ด เหลือเยอะกว่านะครับแต่ เอ็ม ซี ชนะ
ครับ
งงเหมือนกันทั้งวันนั้น สุดท้าย สี่เจ็ด ก็เอาคืนได้นะครับผมบอกเลย
อืม
อ้าวแล้วนี่ครับผมบอกเนี่ยบ้านหลังนี้เลยนะครับผู้ชมฮะ โอ้เกมนั้นโปรลีกลอยเข้ามาในหัวผมเลย
คุณผู้ชมฮะดูจุดที่ทางด้าน FaZe Clan เขายังเขายังอยู่ได้นะแสดงว่า
อยู่ได้ครับไม่ต้องโผล่เนินครับ
ครับคือตรงนี้นี่อาจจะรอให้แจสเปอร์เข้ามาแล้วรอดูวงใน phase หน้า
อือฮึ
หนึ่ง phase นะครับ แจสเปอร์ครับโอ้โหผมว่าเขาอาจจะ ต้องปั๊มยานะแกตุนยาไว้ห้าก้อนนะครับคู่นี้ First Aid เอาไงต่อเลยครับถ้าแจสเปอร์ครับ ควันไปก่อนครับ ควันหลอก พินทอเลส ริเคอ่ะแจสเปอร์ครับ ค่อยๆคานเข้าไป มาเรื่อยๆ ทอเลสครับโอ้โหนั่งวิวมุมสูงเลยครับคุณผู้ชม
ต้องครับ
นี่เคนี่เล็งไปตัวบ้านของเซเวียนะครับ สิบสอง kill ครับโอ้โหและทางด้านของ TonyK นี่จัดมาเจ็ด kill คนเดียว
ต้องครับ
เอาแล้ว
รอจังหวะอยู่ครับโทนี่เค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแจสเปอร์ จะเข้ามันอยู่ถ้าเทสโตนี่เหมือนข้องใจนอกวงอยู่นะฮะ <coughs> โอ้โห
มุมนี้อย่างโกงเลยครับ
มุมนี่แบบ
มุมนี้โกงจัดครับมาโกริกครับ อยู่ที่ว่า first shot ของมาโกริกนะกับทางฝั่งตัวใครที่ว่ากันว่าเขาเนี่ย
แจสเปอร์
ใครจะได้ก่อนนะมาโกริกครับ แหม
เฮ้ย
แจสเปอร์ลุกครับ
เอ๊ะ
เป็นทะเลลุกครับ แจสเปอร์นอนครับวิทเลสนอนนัทเนตขึ้นหลังคา
ตรงนี้
ขึ้นหลังคาจากแจ๊ส เปอร์หล่นครับแม่ตกหน้าบ้าน
โอ้ย โอ้โหแล้ววงจอด
แล้วโอ้โหวงยังจอดแล้ววงเข้า
ไปหาเฟส
FaZe Clan ครับวิกฤตเยนงฮะ
เอาล่ะฮะ
โอ้โห
อืมมันเลยฮะ
ขอแล้วดูเด็ดอีกลูกหนึ่งมันหล่นอยู่
อุ้ย
ลุ้นไหมปาให้หมดครับแล้วเช็คขวาครับเกิดภาพหลอน
อ่ะ
วิกฤตตกที่ใครฮะตกที่เซเวียครับคุณผู้ชม ครับผมแล้วหมัดนี่ครับขออนุญาตปล่อยหมัดมาเข้าหน้า
อุ้ย เป็นโค้ดนะครับคุณผู้ชมด้านล่างซ้ายนะครับเอาไปก่อกันได้เลยนะฮะสำหรับโค้ด
อือฮึ
ตรงนี้ก็เป็น กิจกรรมนะครับคุณผู้ชมโค้ดแจกไอเทมนะครับ ไอเทมก็จะมีแพ็คเสียง Heart Locker นะครับ Heart Locker ได้กับปริศนาสเปรย์ Heart Locker กรอบรูปชาว Heart Locker และร่มชูชีพ Heart Locker นั่นเองนะครับก็ไปกรอกได้ง่ายๆนะครับตามลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะ
ต้องครับ แม่ทะเลครับอัดน้ำครับไม่รู้กี่กระป๋องนี้ผู้ชมฮะ
เอาล่ะวงอัปเดตมาเดี๋ยวเรารอดูหน้าเฟซแฟนนะครับผู้ชมตั้งรับอย่างไรดี
เนี่ยนี่ครับ
โอ้จุ่มวง
เดี๋ยวก็เจ็บแล้วมาก็ลิกไม่ไหวครับน็อกวงไปหนึ่งแล้วโดนไฟเบรกครับโอ้โห
เฮ้ยไฟโอ้โห
option ของใครครับฉลาดจัดสเปรย์มาล่วงหนึ่งล่วงสองไหม
อ่ะ ลาก
เรียบ
ลอยเฟสแคน
ร้อย เฟสแคนโอ้โห timing นี้ที่รอคอยครับ มากลิกโดนบีบไปเล่นไม่ได้แล้วจังหวะออกจากบ้านมีปาไฟเบรกไว้หนึ่งลูกครับจบเลยฮะ
โอ้โห ครับ
โอ้ option นี้ฉลาดจัดครับ
เมื่อกี้นี่คือ มุมเมื่อกี้นี่คือแบบ
กูก็ต้องชมทางฝั่งตัวทั้งทั้งสามทีมที่อยู่มาตรงนี้คือใจเย็นหมดแล้วสุดท้ายครับวงมัน
ครับ
ที่บอกครับเป็นเรื่องของวงไง
ครับ
แล้วมัน มันเข้าที่บังคับให้ทางฝั่งตัวซีเวียต้องออกจากบ้านแล้วพังเลยเรียบร้อยนะครับ
ครับ สิบสี่คิวครับเกมนี้ฮะแล้วนะ
เอาดิ
แล้วแกได้สองไก่ติดด้วยนะเกมที่แล้วก็ไก่เกมนี้ได้มาหนึ่งไก่นะครับคุณผู้ชมฮะ
เอาแล้วไง แล้วเกมหน้าโดนชัวร์มงจบเหมือนกัน
อ่า เพราะเกมเพราะพื้นที่แก มันก็ไม่ได้ถือว่าครับกันนะแบ่งกันแต่ก็ต้องดูนะครับคุณผู้ชมฮะ
ครับผม คาบเกี่ยวอยู่